รูทีนการออกกำลังกายของผมในหนึ่งวันมีอะไรบ้าง ค่อนข้างจะมั่วซั่วไปหมดไม่ไหวละจะตาย พอละตัวผมเองอะวิ่งไม่เป็นเอาพูดตรงๆเลยว่าวิ่งไม่เป็นวิ่งแล้วรองเท้าแบบ สวัสดีครับขณะนี้นะฮะเป็นเวลาหกโมงเย็นนะครับผมซึ่งเป็นเวลาที่ดีมากกับการออกกำลังกายของผมนั่นเองวันนี้นะฮะเราจะมาทำให้ดูกันรูทีนการออกกำลังกายของผมในหนึ่งวันมีอะไรบ้างอย่าเรียกว่าหนึ่งวันเลยต้องพูดว่าไงวะ หนึ่งวันผมออกกำลังกายยังไงบ้างรูทีนการออกกำลังกายของผมนั่นแหละสักอย่างหนึ่งแต่ว่าวันนี้จะมาทำให้ดูนะครับการออกกำลังกายหนึ่งวันของผมอะผมทำอะไรบ้างนะครับคือมันค่อนข้างจะมั่วซั่วไปหมดเอาจริงๆมั่วซั่วไปหมดนะฮะคือถ้าเป็น fitness trainer ก็คงว่าผมไปแล้วเพราะมันมั่วซั่วมากๆนะกับการออกกำลังกายของผมแต่ว่าสำหรับผมเองแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเหงื่อออกผมก็พอใจแล้วนะฮะตลอดเวลาหนึ่งเดือนมันไม่โยโย่กลับมาเพราะว่าผมออกกำลังกายทุกวันเรียกว่าแทบทุกวันยกเว้นวันไหนกลับบ้านดึกจริงๆแบบมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ออกกำลังกายงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มต้นนะครับผมอย่างแรกที่จะทำคือการวิดพื้นนะฮะไม่เกินห้าสิบทีหรอกวิดวิดวิดให้มันรู้สึกว่าเอ้ยกูปวดแขนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยในส่วนของการวิดพื้นนั้นนะครับเราก็จะมีเจ้าบอร์ดนี่นะครับเป็นตัวช่วยนะครับผมผมอ่ะไม่ได้เล่นตามที่มันบอกหรอกผมก็เล่นประมาณแบบสีแดงทั้งหมดสีเหลืองสีฟ้าบ้างบางวันอะไรอย่างงี้นะฮะก็คือไม่ค่อยมีความ <laughs> consistency เท่าไหร่นะก็วิดวิดไปให้มันรู้สึกว่ามันเออมันปวดปวดอ่ะโอเคแล้วเออประมาณนั้นนะ และทุกครั้งที่วิดพื้นเสร็จนะครับผมผมก็จะมาเล่นไอ้เจ้าสิ่งนี้ต่อนะครับนี่ไอเนี้ยทรมานมากคือมันจะลากเราไปอย่างนี้นะฮะแล้วเราต้องดึงตัวเองกลับก็จะได้ท้องอย่างรุนแรงนะฮะว่าอันเนี้ยเหนื่อยสุดละเหนื่อยกว่าวิดพื้นอีกนะฮะวิดพื้นสิบห้ารอบอันนี้อีกประมาณสิบรอบแต่ว่าสีแดงอ่ะพอมันเข้าไปข้างในลึกๆแล้วเนี่ยมันจะได้ประมาณสิบรอบหรือแปดรอบคือตัวผมเองก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นก็วิดเอาให้มันรู้ว่าแบบเอ้ยกูเจ็บแล้วอ่ะกูเจ็บกูเจ็บไปว่ามันขึ้นแล้วพอแล้วโอเคผมโอเคแล้วพอใจแล้ว เราก็กลับมาวิดพื้นนะฮะคือไอ้สิ่งเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันเหมือนเล่นเกมมันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยกูไม่ได้วิดพื้นเฉยๆนะอย่างน้อยมันคือเหมือนเล่นเกมนะฮะ อ่ะพูดจริงๆสองทีก็เหนื่อยละ พักเหนื่อยมาพูดกับกล้องนะเพราะว่าถ้าให้ทำต่อไม่ไหวละจะตาย วิดพื้นเนี่ยพอละ พวกแบบ body weight นะฮะที่ผมเรียกว่าการวิดพื้นนั่นเองนะฮะแล้วก็เล่นไอ้ไอ้ล้อเนี่ยยากมากทรมานมากเหนื่อยมาก ประมาณนี้ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นคือผมเป็นคนที่ไม่ได้แข็งแรงอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ากีฬาที่ชอบคือบาสเกตบอลคือบาสเกตบอลเนี่ยให้ผมเล่นสี่ชั่วโมงผมก็เล่นได้เพราะว่าใจมันรักต่อให้จะเป็นตะคริวผมก็เล่นได้ อันนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็รู้แล้วว่าแบบเออแบบมันหมดแรงแล้วว่ามันวิดไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยบางวันก็ได้เยอะหน่อยบางวันก็ได้น้อยหน่อยแล้วแต่สภาพร่างกายแล้วแต่พลังงานที่มีในส่วนต่อไปผมขอเรียกว่า part two คือการ cardio นั่นเองนะฮะซึ่งตัวผมเองอะวิ่งไม่เป็นเอาพูดตรงๆเลยว่าวิ่งไม่เป็นวิ่งแล้วรองเท้าแบบ มันจะเป็นเสียงแบบแปะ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 แล้วมันเจ็บเข่าแต่ก็อีกแล้วเล่นบาสเนี่ยมันใจรักต่อให้จะวิ่งเหนื่อยแค่ไหนเจ็บแค่ไหนผมก็เล่นได้นะฮะเนื่องจากวิ่งไม่ได้เราก็เลยต้องทำการ cardio ด้วยวิธีอื่นสิ่งที่ผมทำและผมคิดว่าผมชอบระดับหนึ่งคือการกระโดดเชือกนี่นะครับไม่ใช่ที่ตรวจครรภ์นะครับแต่เป็นที่กระโดดเชือกแบบนับรอบได้นะครับวันหนึ่งก็ประมาณ สองพัน กว่าทีได้เพราะอันนี้นับรอบซึ่งอันนี้ถูกมากซื้อจาก Lazada แปดสิบ บาทลองไปหาได้นะฮะที่โดดเชือกแบบนับรอบนะครับผมแบบแพงหน่อยผมเคยเห็นก็คือจะมีไฟ แอล อี ดี แกว่งเป็นรอบให้แล้วเราก็จะเห็นเวลาเรากระโดดแต่
ไม่มีตังค่ะ
โอเค เราไปกระโดดเชือกเลยดีกว่า ในส่วนของ playlist ที่ชอบนะครับ ในระหว่างออกกำลังกายก็คืออันนี้นะครับ อยู่ใน Spotify นะครับผมชื่อ Beats and Rhythm นะฮะ นี่อันนี้ก็จะออกแนว hip hop hip hop แต่จะไม่รุนแรงมากขนาดนั้น เราก็จะเปิดคลอฟังไปเรื่อยๆนะฮะ
What I need.
ไปโดดเชือกเลย
Rub my hair, hair, rub my hair. Ay, I need a freak every day of the week with her legs in the air, with her legs in the air.
ผ่านไปแล้ว ห้าร้อย นะครับ ถือเป็นการ warm up นะครับ เราก็จะโดดจริงจังกันอีกสักประมาณ หนึ่งพัน นะ
I want a freak, I want a freak, freak who just don't care, who just don't care. Ay, I need a freak with
โดดเชือกไปทั้งหมดนะครับครับ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ทีนะครับผมโอเคแล้วกับโดดเชือกนะครับผมถือว่าเป็นการออกกำลังกายเป็นการ warm warm ปะวะก็ไม่ warm แล้วนะเอาจริงๆนะที่ผมรู้สึกว่าได้ผลเพราะว่าเหงื่อออกเยอะมากรู้สึกว่ามัน burn อะนะก็ก็รู้สึกดีอะก็โอเคฮะแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะถามว่าสิ่งนี้ทำเป็นไหมก็ไม่เป็นไม่ไม่ไม่ทำเป็นเลยคือทำมั่วๆมั่วๆไปเรื่อยๆนะครับผมสิ่งต่อไปนะครับผมที่ผมทำก็คือต่อยกระสอบนะกระสอบก็ซื้อจาก Lazada อย่างนี้อยู่ในนี้ซื้อจาก Lazada หมดเลยนะครับผมก็คือเป็นการออกกำลังกายที่ประหยัด cost มากๆนั่นเองฮะ เดี๋ยวเราต่อยกระสอบกันก็คือจะต่อยประมาณสามนาทีสามยกเหนื่อยแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเลยเหนื่อยเลยจะต่อยจนกว่าจะจบเพลงเพลงหนึ่งต่อยถามต่อยเป็นไหม combo เป็นไหมก็ไม่เป็นต่อยต่อยไม่งั้นต่อยต่อยมั่วๆต่อยไปเรื่อยเตะเอาต่อยเอาคือเอาให้เราได้ออกกำลังกายผมรู้สึกโอเคละพอแล้วนะฮะประมาณนี้นะครับผมแล้วระหว่างยกเนี่ยก็จะโดดเชือกสักร้อยสองร้อยทีอะไรเงี้ยเพื่อคุมไม่ให้ heartbeat มันตกก็คือไม่ให้มันแบบหัวใจมันเต้นช้าลงขนาดนั้น
With a big ass butt, make all the niggas stare, all the niggas stare. I need a freak, bounce to the beat, yeah, yeah. Freak hoe, tell me what to eat.
เรียบร้อยนะครับ ขอโทษด้วยฟุตช่วงท้ายๆเนี่ยมองไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้ว แล้วก็หลังบ้านไฟก็คือเสียหมดแล้วนะครับ ไม่ได้มีการซ่อมแซมอะไรทั้งสิ้นนะครับ การออกกำลังกายอยู่บ้านหนึ่งวันผมใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่ม ก็คือตั้งแต่หกโมงยันสองทุ่มนะครับผมในการทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ เอาจริงๆมันสามารถขย้อนเวลากลับมาให้เขาเรียกขย้อนปะขมวดเวลาให้มันลดลงได้เหลืออยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าผมก็ take time อ่ะแบบเหนื่อยแล้วอ่ะก็แบบเดินซะหน่อยเว้ยเดินเดินไปเดินมาโดดเชือกเหยาะแหยะอะไรอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยนะครับผมก็ให้เราได้ออกกำลังกายให้เหงื่อออกมันก็รู้สึกดีอะนะสำหรับตัวผม อย่างแรกเลยคือวิดพื้นวิดพื้นก็คือเครื่องวิดพื้นเนี่ยซื้อจาก Lazada ราคา หนึ่งพัน สองร้อย บาทนะครับ ไว้ผมจะทำคลิปอีกอันหนึ่งเพื่ออธิบายไอ้เครื่องนี้ คือมันดีจริงๆ ผมชอบจริงๆนะไอ้เครื่องนี้เนี่ย คือมันสนุกด้วย มันไม่น่าเบื่อ มันไม่ได้แบบวิดพื้นเฉยๆอะมันมี motivation ด้วยในระดับหนึ่งนะครับ เล่นลูกกลิ้งนะซึ่งผมไม่รู้เรียกว่าอะไร ซึ่งทรมานมาก เหนื่อยมากนะฮะสิ่งนั้น ก็โดดเชือกนะครับเป็นการ warm up โดดเชือกเสร็จก็ต่อยมวย ทุกอย่างที่ทำคือก็ไม่ได้ทำเป็นก็ก็ทำเอาเอาสนุก เอามัน เอาเอามีความสุข เอาให้เหงื่อออก เอาให้เหมือนออกกำลังกาย เราไม่ได้จะไปต่อยกับใคร เราไม่ได้ไปกระโดดเชือกแข่งกับใคร ไม่ได้วิดพื้นแข่งกับใคร สิ่งที่เราแข่งคือตัวเอง ความอดทนของตัวเอง สิ่งที่ผมคิดมาตลอดคือการเอาชนะตัวเอง ผมไม่ได้แข็งแรงเหมือนเพื่อนผมหลายๆคน
อ่ะบางคนอย่างเงี้ยโหกล้ามใหญ่มากวิดพื้นมันร้อยทีผมทำไม่ได้อ่ะผมพูดตรงๆผมทำไม่ได้
คิดว่าชาตินี้ผมจะทำได้ด้วยนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราค่อยๆไป และนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมหลังจากที่ลดน้ำหนักแบบ extreme extreme มาแล้วเนี่ย ผมน้ำหนักไม่ขึ้นไม่กลับไปโยโย่นะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาชั่งให้ดูเลยนะครับ เราชั่งตอนนั้นคือ หกสิบแปด และเลขที่ออกก็คือ หกสิบหกจุดห้าห้า นะครับ อย่างที่ผมบอกไปในทุกๆคลิปนะครับผม สิ่งที่สำคัญและจำเป็นจริงๆการออกกำลังกายอ่ะพูดตรงๆ
การอดอาหารการหยุดอาหารการอะไรก็ตามแต่เนี่ย
ก็เป็นหนึ่ง factor ที่ทำให้เราน้ำหนักลง แต่ว่าการ maintain การพยายามคุมให้ได้อยู่ตรงนั้น ที่มันไม่ลดลงไปเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่ง factor ที่น่าคำนึงถึงและสำคัญมากๆเช่นกัน ทุกคนสามารถทำได้ที่บ้าน ไม่จำเป็นต้องไปยิม ผมมีความเชื่อว่าคนเราอ่ะก็สามารถหุ่นดีได้ อยู่บ้านออกกำลังกาย อะไรที่เราสามารถทำได้ อะไรที่เราหาได้รอบๆ เราแข่งกับตัวเอง นี่คือเหตุผลหลักที่ทำไมออกกำลังกายที่บ้านแล้วผมรู้สึกว่ามัน effective กว่า มันง่าย สี่ห้า วันต่ออาทิตย์อะไรเงี้ย เรากลับบ้านเร็วหน่อยเพื่อมาออกกำลังกาย ออกกำลังกายทำได้เรื่อยๆ พูดจริงๆ แล้วออกกำลังกายเป็น factor สำคัญในการลดน้ำหนักหรือการ maintain น้ำหนักและสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนละเลยกับการออกกำลังกาย ต่อให้เราจะออกกำลังกายไม่เป็น เราพยายามศึกษาหาวิธีหาข้อมูล ค่อยๆลอง ค่อยๆพยายามอายทำที่บ้านนะฮะ ตัดปัญหาเลยไม่ต้องไปยิมไม่ต้องเจอใคร ออกกำลังกายที่บ้านจบๆนะฮะ ถามว่าเพื่อนผมรู้เหรอว่าผมวิดพื้นได้ไม่เกิน สี่สิบ ทีเนี่ย ก็ไม่รู้อย่าลืมนะครับการออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้ออกกำลังกายกันอยู่บ้านออกกำลังกายเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆแล้วค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มก็ได้นะครับวันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ติดตามกันต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยอย่าลืมติดตามต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย